คนที่เกิดราศีธนูนะคะ คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดราศีธนูนะคะ คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ ความคิดและคำพูดของตัวเอง อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสีย ระวังในเรื่องของปัญหาเอกสารการเงินหรือคดีความ ใครติดต่อสถาบันการเงินนะคะ หรือกู้เงินสถาบันการเงินนะคะ ต้องรอนิดหนึ่งนะคะ อาจจะมีปัญหาทำให้คุณปวดหัว หลายๆคนกำลังรอเงินก้อนนะคะ ช่วงนี้คิดมากคิดเยอะระวังปัญหาไมเกรนปวดหัวตามมานะคะ การงานนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานที่ใช่ที่ชอบที่ถูกใจนะคะสำหรับคนที่รองาน สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ระวังมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ การเงินช่วงนี้เหนื่อยและหนักนะคะ เหนื่อยและหนักปัญหาเยอะนะคะ ระวังปัญหาเก่าๆ ปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาให้คุณปวดหัว มาให้คุณทุกข์ใจ ระวังปัญหาเกี่ยวกับคดีความ เอกสารการเงินต่างๆนะคะ ระวังนิดหนึ่งนะคะ ความรักหลายๆคนนะคะกำลังรอนะคะ รอใครบางคนอยู่นะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ที่คุณรอคอยมานานนะคะ แต่คุณต้องดูดีๆ คิดและตัดสินใจดีๆ ดูดีๆ ระวังจะเจอคนมีคู่นะคะ ระวังจะเจอคนที่มีครอบครัวแล้วมาจีบนะคะ คนมีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดนะคะ ระวังอย่างหงุดหงิดใส่กันนะคะ ช่วงนี้ระวังมีปัญหาการเงินกัน และทำให้ทะเลาะกันมีเรื่องให้ปวดหัวนะคะ โชคลาภนะคะ ในด้านของโชคลาภ โชคลาภไม่ค่อยเด่นนะคะ โชคลาภส่วนใหญ่จะได้จากการงานซะมากกว่านะคะ โชคลาภไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ แต่เสี่ยงได้นะคะ ยังพอมีโชคอยู่บ้างนะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ คือเลขท้ายบัตรประชาชน แล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณนะคะ สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ สอง ห้า หนึ่ง นะคะ ขอให้คุณโชคดี ร่ำรวยค่ะ